สวัสดีครับโฟกัสเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับพบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้พามาดูรถสุดหล่อคันหนึ่งสไตล์ออฟโรดกับ EVEREST Titanium ขับเคลื่อน สอง ล้อ เป็นในส่วนของตัวรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขุมกำลังและพละกำลังค่อนข้างเยอะเลยสำหรับคนที่ชอบการขับขี่แบบสไตล์ on-road นะครับ
The way you stand, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise. Mm, every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo, feeling the heat. You're lighting
เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร กับ EVEREST Titanium ขับเคลื่อน สอง ล้อ ขับเคลื่อน สอง ล้อแค่นี้ก็คงจะเพียงพอต่อการใช้งานในเรื่องของตัวการทำงานแบบอัตโนมัติแบบ สิบ สปีด เกียร์ สิบ สปีดเนี่ยจะไม่เหมือน หก สปีด ตรงที่การทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบลื่นไหลนะครับ หก สปีดเนี่ยมันเป็น sequential เหมือนกันแต่ หก สปีดพี่เห็นในเรื่องของการทำงานของเกียร์เนี่ยจะเป็นรอยต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก นะครับแต่ถ้าเป็นตัว สิบ สปีดของของเราเนี่ยนะครับ พี่จะไม่สามารถทราบเลยว่าตอนนี้เกียร์อยู่เกียร์ไหนไม่ใช่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ มันจะไป หนึ่ง สอง สี่ และ เจ็ด แปด เก้า สิบ เลยก็ได้ เพราะว่าการทำงานของระบบเกียร์มันประสานสัมพันธ์กับตัวระบบของตัวรอบการทำงานของเครื่องยนต์ความเร็วและ แรงเท้าที่พี่กดลงไปที่ตัวคันเร่งนะครับ มันไม่ตอบโจทย์เลยว่าจะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะ ถ้าเราชอบ feeling ของการขี่แบบรถที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ บอกเลยว่าต้องไทเทเนียมเท่านั้นนะครับ หรือตัวที่เป็น bi-turbo ทั้งหมดของเราหมดเลยนะครับ bi-turbo เนี่ยนะฮะทำงานค่อนข้างที่จะประหยัดด้วยอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการนำไอเสียกลับเข้าไปทำการทำเป็นไอดีใหม่นะครับเพราะว่ามันมีเทอร์โบสองลูกลูกเล็กและลูกใหญ่ทำงานในคนละรอบการทำงานรอบเล็กทำงานตั้งแต่รอบต่ำๆประมาณเจ็ดร้อยรอบต่อนาทีรอบสูงเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ทำให้อากาศที่เป็นไอเสียมีน้อยลงนั่นเองคันนี้นะครับจัดทรงใหม่นะสีเนี่ยที่พี่เห็นไม่ใช่สีเดิมจากโรงงานเป็นสีการ wrap สติกเกอร์อย่างที่บอกไป wrap สติกเกอร์มีสองเกรดมีเกรด ที พี ยู กับเกรด พี อี ที งานนี้คือเกรด พี อี ที เป็นเกรดพรีเมียมในเรื่องของการเปลี่ยนสีเปลี่ยน layer ของตัวรถให้มันดูไม่เหมือนเดิมนะครับ สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปี ขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบเลยว่าอยากจะได้อายุการใช้งานแบบไหนแต่พวกนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับในเรื่องของ ฝุ่นนะครับสิ่งสกปรกมูลนกหรือไม่จะเป็นคราบโคลนนะครับสามารถล้างทำความสะอาดได้แล้วก็เช็ดขัดเคลือบได้แบบปกติเลยสำหรับสีที่เรา เลือกรังสรรค์มานะครับสำหรับโปรโมชั่นที่พี่ๆอยากได้เป็นสีใดนั้นนะครับออกรถพร้อมแต่งกับสีใดนั้นลองเข้ามาพูดคุยกันได้คันนี้เป็นสี เอาเป็นชื่อไทยแล้วกันเนาะสีดำด้านเนาะง่ายๆนะฮะ ด้านหน้านะครับทำการเปลี่ยนแปลงตัวรถโดยจากเริ่มจากด้านบนเนาะด้านบนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปมีสีนะครับสองคือตัวสกู๊ปของ Raptor คันนี้ไม่ได้เจาะเป็นงานวางแปะลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นพี่ใหญ่อย่าง Raptor เขาจะมีการเจาะเพื่อระบายอากาศของตัวความร้อนในห้องเครื่องนะครับแต่ตอนนี้เป็นการแปะใช้เป็นสีดำเงานะครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าอย่างรุ่นน้องอย่าง Ford Ranger Stormtrak นะครับ Stormtrak จะมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp แต่ตอนนี้จะเป็นไฟที่เชื่อมต่อกับตัวไฟหรี่ทำงานควบคู่กับไฟเลี้ยวนะครับจะเปิด on ติดพร้อมๆกับไฟ C-Clamp นะครับไฟ C-Clamp ก็จะเป็นไฟ แสดงสัญลักษณ์ของรถยนต์ Ford อยู่แล้ว มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่เป็นไฟมินิ แอล อี ดี ไม่มินินั่นแหละ มันเป็นไฟมินิแบบแต่แบบตะโกนนะอันใหญ่มากนะครับ อยู่กับไฟคู่หน้าของตัวที่เป็น แอล อี ดี กับไฟหน้าที่เป็นกระจัง Stormtrak นะครับ รุ่นนี้มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือ Driver Assistance Technology นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ lane centering lane keeping ควบคุมรถอยู่ในเลนรักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าพร้อม Stop and Go นะครับ เอ ซี ซี มีมาครบหมดเลยเนาะเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด ช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่ยามเข้าไปที่แคบในมุมอับนะครับทำให้ทำให้เราเห็นนะครับหลาย ๆ ท่านมองเห็นว่าผู้หญิงขับฟอร์ดนะครับค่อนข้างจะเยอะในตลาดบ้านเราเพราะว่าขับง่ายพวงมาลัยไฟฟ้านะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่มีครบ ป้องกันการชนด้านหน้า ป้องกันการชนด้านหลังด้วย Rear Cross Traffic Alert ป้องกันเวลาเราถอยออกจากซอง ถอยออกจากซอย มีสัญญาณแจ้งเตือนพร้อมเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะครับทำให้ขับขี่ได้ง่าย ขับขี่ได้สบาย ผู้หญิงแขนเล็กๆ ตัวเล็กๆก็ยังขับขี่ได้นะครับ บอกเลยว่ารถยนต์ฟอร์ดค่อนข้างน่าใช้นะครับส่วนด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกไป เอ ซี ซี ทำงานเข้าคู่กับตัวเรดาร์ด้านหน้า พร้อมด้วยกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ชุดแต่งเราก็เพิ่มเติมไปในส่วนตัวที่เป็นกระจังหน้าแล้วเนาะ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าตอนนี้เราเลือกเป็นของตัว เอ เค ซี เวอร์ชันที่สองนะครับ เราสามารถเลือกได้เป็น Victor เอ เค ซี Rider นะครับ ขึ้นอยู่กับ feeling ของการขับขี่และความชื่นชอบของแต่ละท่านนั่นเองนะครับเนาะ ไฟหน้า Reflector แอล อี ดี เป็นไฟที่มี High Auto High Beam มีความชาญฉลาด สามารถปิดเปิดไฟต่ำไฟสูงเองได้อัตโนมัติเองนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนตัว เอ ดี เอ เอส นะครับควบคุมนะจับแสงสว่างด้านหน้า ถ้าแสงไม่พอจะทำการเปิดไฟสูงให้นะครับ จะเปิดพร้อมๆกันไม่เหมือนกับตัวไฟลูกแก้วที่เป็น Matrix ที่เปิดซ้ายขวาแยกอัจฉริยะต่างหากครับ feeling ตัวรถนะครับช่วงล่างที่เป็น monotube เนี่ยทำการดัดแปลงเปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าตัว monotube เนี่ยสามารถยกแบบนี้ได้ไหมยกได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากให้ feeling ของตัวรถมันขับดีขึ้นนุ่มขึ้นอันแนะนำแบบนี้เลย คือเป็นโช้คอัพของตัว Profender ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยแกนช็อคอัพ สองจุดห้ามิลลิเมตรเป็นตัว Profender นะครับ Profender ตัวนี้เนี่ยมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นสปริงหลอดที่มีขนาดใหญ่ค่า K สูงขึ้นนะครับแล้วก็มี sub tank แยกปรับความนุ่มแล้วก็ feeling ของแก๊สกับน้ำมันได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ช็อคอัพที่เปลี่ยนใหม่ใหญ่ขึ้นและเป็นโช้คหัวกลับด้วยนะนะครับปกติโช้คเราจะมี strut ปรับเกลียวด้านล่างตอนนี้จะ strut ปรับเกลียวอยู่ด้านบน เพื่อปรับ feeling ของตัวรถได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถยกตัวรถให้มันสูงขึ้นได้ด้วยนะครับเมื่อเรายกนะหรือโหลดก็ตามแต่นะครับแนะนำให้เปลี่ยนปีกนกเพื่อปรับองศาของมุมล้อมุม camber caster เปลี่ยนไปนะครับทำให้สมรรถนะของตัวล้อยาง แล้วก็การทำงานของตัวพวงมาลัยจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับล้อนี้เล่นเป็นของดีเลยนะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบในสไตล์ออฟโรดแบบนี้เป็นงานของ Fuel นะครับเป็นขอบ ยี่สิบ เป็นล้อนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเนาะรัดด้วยยางของญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะล้ออเมริกายางของ Japan นะครับเป็น Toyota Open Country เป็นยาง Rugged Terrain นะครับซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นดอกยางค่อนข้างนุ่มนะแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยบอกได้เลยว่า feeling การขับขี่ของตัวโตโยเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายหูนะครับไม่ได้โวยวายมากนัก แล้วก็นุ่มสบายแล้วก็รีดน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับ feel รถด้านข้างนะครับใส่ตัวคิ้วซุ้มล้อจากงาน เอ เค ซี เป็นสีดำเงาเพื่อให้ตัด layer กับตัวรถให้เป็น two-tone ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างไม่ว่าจะเป็นกระจกเอยหรือตัวรถทั้งต่างทั้งหมดใช้เป็น wrap สติกเกอร์เกรดเดียวกันสีเดียวกันทั้งหมดนะฮะกระจกยังคงมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี blind spot เนาะแล้วก็มีไฟ welcome light เมื่อยามค่ำคืน เวลาพี่ปลดล็อกรถนะครับเดินมารถปลดล็อกปึ้งนะครับ ไฟจะสว่างรอบคัน เพื่อให้เราเดินขึ้นรถได้อย่างสะดวกสบายนะไม่ต้องกังวลว่าจะมีอย่างเช่นจอดอยู่ในป่าในพงหญ้านะมองเห็นชัดเจน ไม่ต้องกลัวว่าจะเหยียบแก้วเหยียบเศษหินอะไรต่างๆนั่นเองนะครับตัวรถก็ wrap ยาวไปทั้งหมดถึงด้านท้ายเลย feeling ด้านละ feeling ของตัวรถเนี่ยด้านท้ายจะเป็นวัดลิงก์นะครับค่อนข้างนุ่มสบายแล้วก็ขับขี่บอกเลยว่าท่านที่นั่งแถวสองหรือแถวสามเนี่ยไม่มีอาการโยกไม่มีอาการปวดหัวแน่นอนนะครับด้านท้ายเพิ่มความหล่อด้วยไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย signature ตัวใหม่ล่าสุด เป็นงานดัดแปลงเลยพี่นะก็คือถอดโคมเดิมออกแล้วใส่โคมใหม่เป็นชุดแต่งที่มีคำว่า EVEREST พร้อมไฟตัว mini แอล อี ดี ที่คาดยาวจากซ้ายไปขวา เพื่อเพิ่มมุมมองของตัวรถให้เพิ่มอีกมันดูหล่อมากยิ่งขึ้น ปกติเราจะเห็นเป็นคาดยาวด้านบน แต่ตอนนี้จะเป็นไฟตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่ม feeling ของตัวรถให้มันน่าดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะสำหรับตัวรุ่นนี้ ด้านท้ายนะครับใส่สเกิร์ตครอบเข้าไปเป็นงานของ Victor เราสามารถ adapt ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง เอ เค ซี รอบคันก็ได้ Victor รอบคันก็ได้นะครับพี่จะ adapt หน้า เอ เค ซี หลัง Victor หน้า Victor หลัง เอ เค ซี ขึ้นอยู่ความชื่นชอบ นั่นคือสไตล์การแต่งรถของพี่ๆนั่นเองครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ Ford นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคอมเมนต์ด้านล่างหรือจะทัก inbox พูดคุยหรือ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง ลองมา test drive ลองมาทดลองขับขี่ แล้วก็ลองมาใช้ feeling ของตัวรถที่ อาร์ตบอกไปมีฟังก์ชันใดๆบ้างในตัวรถลองมาใช้กันนะครับสำหรับพี่ท่านใดสนใจก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งสี่ปีซ้อนกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง สุดท้ายฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ EVEREST Titanium ขับเคลื่อนสองล้อหล่อๆแบบนี้ ขอบคุณทุกท่าน
You spin you got me hypnotized.
สวัสดีครับ
One look at you, I'm lost in paradise. Mm. Every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo, feeling the heat.